สวัสดีครับ Thai Angler.tv ทีวีของนักตกปลาไทยครับ ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ วันนี้เรามา พูดคุยกันในมุมของ Angler Tackle Angler Tackle วันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะครับ คุณบอล Angler Liberation สวัสดีครับ คุณบอล
ครับสวัสดีครับ
นะ วันนี้คุณบอลก็เอาสินค้ามา นำเสนอให้กับเพื่อนๆนี่แหละ
ครับ
วันนี้คุณบอลเอาอะไรมาบ้าง
วันนี้นะครับทางบริษัทก็จะมี นำเสนอเป็นคันเบ็ดสำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับ
ครับ
จาก St.Croix นะครับ
นะยี่ห้อนี้มันอ่านว่ายังไงในยี่ห้อเนี้ย
ถ้าออกเสียงให้ถูกต้องตามที่ทางเจ้าของแบรนด์เขาออกเสียงนะครับเขาจะออกเสียงว่า St.Croix
St.Croix
นะครับ
นะครับ
St.Croix ซึ่งแต่บางคนก็จะเรียกติดปากกันว่า St.Croix บ้าง นะครับก็อันนี้ไม่เป็นไรไม่ผิดครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นผิดอนุโลมกันโดยสำหรับคนไทย
ใช่ แต่
St.Croix เอาวันนี้เอารุ่นไหนมาพูดกัน
วันนี้เป็น St.Croix Triumph Series นะครับ
Triumph Series
ใช่เป็นคันรุ่นประหยัดที่สุด ของแบรนด์ St.Croix นะครับ
ธรรมดาเขาบอก St.Croix เป็นของราคาสูง
ใช่
อันนี้คือรุ่นประหยัดที่เข้าถึงง่ายจับต้องได้
ใช่ครับ
นะครับมีซีรีส์นี้มีกี่ความยาว
ซีรีส์นี้เริ่มตั้งแต่6ฟุตจนถึง7ฟุตครับ
6 ฟุตกับ7ฟุตหรือว่า6ฟุต6 ฟุตครึ่ง7ฟุต
ใช่ครับ ใช่ครับ6ฟุต6ฟุตครึ่ง7ฟุต
พี่สายเบ็ดเป็นยังไงอันนี้
นะครับ ก็จะมีเวทตั้งแต่10ถึง17นะครับ
10 17
10 20
10 20
นะครับแล้วก็ ไปถึง12 25
12 25โอ้โหถือว่าหลากหลายนะ
ใช่ครับ
ครอบคลุมเกมของใหญ่ได้เลย
ใช่ครับ
นี่คือ St.Croix แล้วก็หยิบอะไรมาอีกตอนนี้
แล้วก็
เรียงมาหลายตัวเลย
แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับเราจะนำเสนอตัวนี้ครับรอกในแบรนด์ของ Quantum นะครับ
ควอนตัม
เป็นซีรีส์ในตระกูล PT ผมจะแนะนำขอขยายความคำว่า PT นิดนึงก็คือว่า
PT คืออะไร
PT เนี่ยย่อมาจากคำว่า Performance Tune นะครับ
Performance June
ใช่ก็คือหรือว่าถ้าพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือว่าได้รับการปรับแต่ง
แต่งมาแล้ว
มาจากทีมงานของ Quantum ของทางอเมริกาเอง
โอ้ที่เราเห็นที่ต่อท้าย PT PT ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
EXO PT
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นQuantum Energy
Energy PT
PT อ๋อที่ถ้ามี PT นี่คือ
หรือแม้แต่ รุ่นพี่อย่าง Smoke PT พวกนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี PT นี่คือจูนมาแล้ว
ใช่ครับผม
Accurist นี่โอ้มีปุ่มเยอะแยะอย่างนั้นพี่บอลแนะนำ
ครับผม Accurist PT ก็คือเป็นรุ่นน้องของหรือว่ารุ่นสุดท้องของตระกูล PT ก็ว่าได้ครับคือเป็นรุ่นที่ประหยัดที่สุด
ประหยัด
นะครับแล้วก็ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของตัวมันนะครับผมจะแนะนำไล่ตั้งแต่จุดสำคัญที่สุดก่อน
ครับ
สำคัญที่สุดของมันก็คือระบบหน่วงนะครับระบบหน่วงเป็นระบบ Dual Control นะครับ Dual Clutch Control ก็คือว่าใช้2ระบบหน่วงในตัวเดียวกัน
ครับ
นะครับคือ
มี2 ระบบเลยนะมีทั้งระบบ
ครับผม ระบบเม็ดหน่วงธรรมดา
เม็ดหน่วง
กับระบบหน่วงแม่เหล็ก
ระบบหน่วงแม่เหล็ก
นะครับ
นี่คือเม็ดหน่วง โอ้ยเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยสิ
ใช่ครับ เม็ดหน่วงไม่ต้องทำอะไรสามารถปรับได้6ระดับ
อ๋อเราปรับคลิกที่หยิบให้ดูเห็นเม็ดหน่วงนี่คือ พอดีใส่สายเข้าไปนะ ก็แค่ตั้งตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็หมุนได้เลย
อ๋อ โอเค
ปรับได้เลยครับ
เม็ดหน่วงเราปรับได้ที่ของเราแล้ว
หมดจากระบบเม็ดหน่วงปุ๊บสมมติว่า
นี่เราเห็นนี่ก้อนแม่เหล็กเรียงเป็นตับเลยเนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ย
นี่ครับนี่คือก้อนแม่เหล็กนะครับ
นะ
แล้วก็รางเม็ดหน่วง นะครับพอเราปรับหน่วงแม่เหล็กเสร็จปุ๊บ ทีนี้พอเพื่อนๆ
ครับ
นำไปตีกันแล้วรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจมีลมบ้างนะครับ
ปรับละเอียด
มีปัญหาบ้างอีกเราต้องการปรับละเอียดอีกเราก็มาปรับระบบ
อีก นี่ได้อีก10ระดับเลยเหรอ
แม่เหล็กปรับได้10ระดับ
โอ้โห
หรือที่จริงไม่ใช่10นะครับในแต่ละระดับมันจะปรับได้อีกครึ่งหนึ่งอีกก็คือ 20ระดับ
เป็น 20
นะครับก็ปรับได้อีก20ระดับนะครับก็คือนี่จุดเด่นหลักๆของ Accurist PT นะครับ
อื ม
แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์สีสัน
ครับ โอ้ดำขาวนี่
ที่ทำออกมาสีค่อนข้างจะถูกใจลูกค้าที่ First Touch ครั้งแรกนะครับ
แล้วความเร็วมันเป็นยังไง
ก็มีอัตราทด2รอบด้วยกันก็คือ 6.3 กับ 7.0
ให้เราเลือกซื้อเอาว่าเราชอบ
ให้เราเลือกซื้อเอา
6.3
ครับ
หรือ 7.0 วันนี้เอาตัวไหนมาให้ผมใช้
วันนี้เป็นรอบ7นะครับคือหรือว่าเรียกว่ารอบยอดของนักตกปลาเมืองไทย
speed 7 จำเป็นไหมว่า speed 7นี่ไปใช้กับพวก topwater อย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับ
คือแล้วแต่นี่แล้วแต่คน
ใช่ครับ
สำหรับผมนี่นะผมถ้าว่า speed 7เนี่ยผมจะคัดไปใช้กับ topwater ก่อน
ใช่
แล้ว 6.3 นี่โอเคเกมที่เป็นเหยื่อดำน้ำบ้างอะไรบ้าง
แต่นั่นคือในสิ่งที่ถูกต้องของการเลือกใช้อุปกรณ์
อืม อืมอืม
แต่ว่าผมก็อยากจะบอกที่จริงสิ่งที่นวิทย์พูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกนะครับจริงๆแล้วซึ่งมันจะส่งผลต่ออายุการใช้งานของเฟืองขับของรอกด้วย
อืม อืม อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
ใช่
เออเออ
คือแต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ที่ผมพูดว่ารอบสุดฮิตเนี่ยคือส่วนมากแล้วนักตกปลาไทยเราเนี่ยจะนิยม
ก็ได้ อืม เอาเร็วไว้ก่อน
ใช่เอาเร็วไว้ก่อนแล้วพอมาตีเหยื่อดำน้ำปุ๊บก็ตัวนี้แหละอ่ะก็ใช้ได้ผืนๆใช้กันไป
อืมอืม
แต่ที่จริงแล้วนั่นคือปัญหาของการทำให้เฟืองขับเนี่ยชำรุดค่อนข้างเร็วสึกหรอค่อนข้างเร็ว
อ๋อเรียกว่า ให้เลือกให้มันถูกงานซะ
ใช่ถ้าทางที่ดีใช้ให้ถูกงานดีกว่าใช้ได้ครับ
แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้ ผมก็เห็นหลายคนเอา speed 7นี่ไปกอพวกเหยื่อดำน้ำนะเขาก็ไปลดความเร็วของเขาลงหน่อยอะไรหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้อันนี้โหลดสายแล้ว
ครับ
อย่างนี้ก็พร้อมประกอบเดี๋ยวเมื่อกี้ผมถามอัตราทดแล้วนะ
ครับ
ความจุสายไง
ความจุสายรอกในตระกูลควอนตัมแทบทุกรุ่นนะครับจะจุสายค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
spool เขาทำมาค่อนข้างลึก
อืม
นะครับเนื่องจากว่าอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศเองหรือว่าการเลือกใช้อุปกรณ์ของทางฝรั่งเองที่เขาค่อนข้างจะใช้
อืม อืม
สายใหญ่
คือ basic Quantum เนี่ยตลาดหลักก็คืออเมริกา
นะครับ ใช่คือยุโรป
อ๋อยุโรปด้วยอเมริกาด้วยพวกฝรั่งนี่ก็แต่ผมว่าถูกใจคนไทยนะจุสายเยอะๆ
นะครับ ยุโรป ใช่ครับอย่างตลาดทั่วไป ตลาด mass เนี่ย จะนิยมรอกแต่ P3 P4 ถึง P5
อืม
ก็เลยจะค่อนข้างถูกใจนักตกปลาทั่วไป
อืมอืม
นะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นของมีละรอกมีคันมีโหลดสายมาแล้วอยากกันนั้นเลยเดี๋ยวผมเชิญนักตกปลากิตติมศักดิ์พิเศษเอาไป test ในการ feeling กับการใช้จริงสู้ปลานะครับว่าเขาได้ feel อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูภาพที่เขาไป test กันครับ ตอนนี้ tester เราก็ test เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ทีนี้เนี่ยข้อมูลสำคัญอันหนึ่งที่นักตกปลาทางบ้าน
ครับ
คิดว่าอยากรู้ละ
ครับ
ชุดดีๆอย่างเงี้ย
ถ้าเฉพาะรอกกับคันนะครับก็ แบงค์พันประมาณ6ใบครับ6ใบมีทอน
ฮะ
6ใบมีทอนครับ
เฮ้ย นี่คัน St.Croix นะ
ครับ
นี่รอก Quantum นะ
ใช่ครับ
แบงค์พัน6ใบเอง
คันก็มีประกัน
คันก็มีประกันระบบประกันคุณเป็นยังไงเนี่ย
นะครับ ก็คือได้รับส่วนลด 40% ในการซื้อคันใหม่นะครับรุ่นืเดิม
อืม อ ม
นะครับ
อืม
หักทุกกรณีครับไม่ต้องมานั่งถามกันว่าทำอะไรมา
อืม
นะครับ ก็มันคือประกันแล้วครับมันก็ต้องให้ไป
ใช้งานได้จริง
ครับผมแต่เคลมได้แค่ครั้งเดียวนะครับเคลมได้แค่ครั้งเดียว
อ๋อ แล้วมันใช้เวลาระยะเวลาการเคลม
ก็ถ้าเป็นพวกรุ่น ระยะเวลาการรับประกันเนี่ยมันจะมีแขวนอยู่ที่เลเบล
อืม อืมอืม
อย่างนี้นะครับ ก็คืออย่าถ้า Triumph เนี่ย
ครับ
จะเขียนไว้เลยว่า warranty 5 ปี
5 ปี
5 year warranty นะครับ
โหแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันถูกเคลมมาแล้วครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง
คัน Triumph นะครับ
ครับ
St.Croix หรือไม่ใช่ว่า Triumph รุ่นเดียว
อืม
St.Croix ทุกรุ่นนะครับ
อืม
จะมี serial number อยู่ที่โคนคัน
โอ้ไม่ใช่ประวัติของมันมีอยู่
นะครับ บริษัทจะทำการบันทึก serial number ทุกคันที่นำเข้ามาก่อนที่จะ
อื
วางออกตลาดนะครับ
โอ้
เวลาสมมตินะบิ๊กหิ้วมาเคลมบอกผมว่า คุณบอลครับคันผมหักผมอยากต้องการจะเคลมผมก็
ไปรื้อประวัติดู
หรือประวัติดูว่า serial number นี้ นะครับบริษัทผมนำเข้ามาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นนี่ต้องซื้อกับผู้นำเข้าถูกต้องนะครับ
แค่นั้น ครับ
นะแล้วรอกล่ะมีประกันหรือมีอะไรไหม
รอกก็การรับประกันก็คือว่าเรารับประกันเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีภายใน7วันหลังจากที่ซื้อไปนะครับ
ถ้าไม่พึงพอใจเปลี่ยนเลย
ถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เกิดการผิดพลาดจากโรงงาน
การประกอบการ
ครับ
จัดทำขึ้นมา
เราไม่มานั่งซ่อมให้ครับเราเปลี่ยนนะครับเราใช้คำว่าเปลี่ยนนะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมไปทำมันเสียหายเองอ่ะทีนี้จากการใช้งานคุณมีอะไร
ก็อะไหล่มีสต็อกทุกชิ้นนะครับผมย้ำว่าทุกชิ้นถามว่าทุกชิ้นได้ยังไงเพราะว่าผมจะใช้วิธีใช้รอกพวกนี้แหละครับสต็อกไว้อย่างน้อยรุ่นละตัว2ตัว
ดูแลมันยังไงไหม โอ้
นะครับแล้วก็ส่วนอะไหล่ชิ้นที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆอันนั้นก็มีสต็อกแยกอีกที
ซึ่งอันนั้นก็สั่งต่างหากออกมา
ใช่สั่งต่างหากแต่อย่างพวกเฟรมพวกฝาข้างหรืออะไรเนี่ยที่เป็นอะไหล่ที่เบิกกันไม่บ่อยผมก็จะมีสำรองไว้
คือเรามีรอกสำรองพร้อมที่จะแกะเปลี่ยนอะไรให้
ใช่ครับ
ในกรณีที่มีความต้องการจากลูกค้า
ใช่ครับแล้วก็ส่วนลดนะครับส่วนลดค่าอะไหล่ 50% นะครับจากราคาตั้ง นะครับ
อันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวแค่แบงค์พัน6ใบได้รอกกับคันชุดนี้ทีนี้จะพูดข้ามไปไม่ได้วันนี้สายที่เอามาใช้วันนี้เป็นสายของ Unitika นะครับรุ่น Saltwater นะสาย Unitika นี่ก็เอามาเยอะเหมือนกัน Angler Liberation
ครับ มีเข้ามาหลายรุ่นเหมือนกัน
อ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดคิดว่าเวลาคงหมดแล้วสำหรับตอนแรกนี้เดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับ Angler Liberation จะเอาอะไรมาคุยก็แล้วแต่คุณบอลนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราคงมีนัดกันต่อไปเราจะคุยในมุมของ Angler Tackle อย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับติดตาม Angler Tackle สนอกสนใจโทรหา ว่าจะหาซื้อที่ไหนได้ยังไง จะถามทาง Angler Liberation ได้ยังไง
โทรเข้ามาสอบถาม
ครับ
ที่บริษัทนะครับหรือว่าเบอร์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับก็คือ
ครับ
0847556802 นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ที่โทรตรงเข้ามาหาผมเลยหรือว่า
ครับ อันนี้คือหาซื้อได้จากร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้าน
ใช่ครับถ้าในกรณีที่อยากรู้ว่าร้านไหนมีโทรมาถามผมก่อนก็ได้หรือว่า
ใช่
ถ้าคุณสนิทกับร้านไหนนะครับที่ใกล้บ้านคุณก็ลองโทรไปสอบถามกับเขาดูได้ครับ
หรือให้ร้านค้าโทรมาหา
ใช่ครับเดี๋ยวร้านค้าก็จะโทรมาหาผมเอง
คุณบอล
ครับผม
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบอลมากๆนะที่มาเสียสละเวลามาคุยกับเรา
ครับ ครับ
Angler Tackle แล้วก็หวังว่าเราคงจะได้มาคุยกันแบบนี้อีกเรื่อยๆ
ได้ครับ
นะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวคันรอกและก็สายเนี่ยชุดเนี้ย ผมเป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ ชุดนี้นะฮะอุปกรณ์นี้ ครั้งแรกประทับใจเลย เวทคันนี้เนี่ย10 17นะครับจะรู้สึกว่า เวลาที่ตีเนี่ย ผมว่าส่งเหยื่อได้ดีมาก นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการอัดปลา แล้วก็เวลาที่ set hook ผมว่าทำได้ดี เรื่อง sense ใช้ได้เลย นะครับ ส่วนในส่วนของรอก ไม่ได้หนักเลยเทียบกับรอกตลาดที่มีอยู่นะฮะในเกรดเดียวกันเนี่ย ผมถือว่าเบากว่า นะครับ ส่วนสายเนี่ยอันนี้ผมประทับใจมากเลยสาย ที่ผมตีสายมาหลายๆสายเนี่ย สายที่ตีลื่นมาก ผมชอบเลยครับสายตัวนี้ นะครับ รวมๆแล้วนี่ผมประทับใจ กับจุดนี้ครับ